พังน้องพรแม่ช้างพันแชมป์ผลิตลูกคุณภาพ หก เชือกรวด สุดยอดแม่พันธุ์แห่งปางช้างสวนนงนุชพัทยา ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดแม่พันธุ์แห่งวงการช้างไทยค่ะสำหรับพังน้องพรแม่ช้างสุดเก่งของสวนนงนุชพัทยานะคะได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมด้วยการตกลูกมาแล้ว หก เชือกค่ะเป็นแม่ช้างที่คลอดลูกง่ายแม้บางครั้งจะไม่มีอาการเตือนล่วงหน้าโดยล่าสุดนะคะได้ลูกช้างที่เกิดแบบเซอร์ไพรส์กลางดึกค่ะโดยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์นะคะลูกช้างมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะในพิธีรับขวัญครั้งนี้นะคะได้นิมนต์ท่านพระครูศีลสาราธิคุณเจ้าคณะตำบลสัตหีบเจ้าอาวาสวัดเขาคันธมาศมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจิมแป้งคล้องพวงมาลัยและประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกช้างและโขลงช้างทั้งหลายนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ตั้งชื่ออันไพเราะให้แก่ลูกช้างเชือกนี้ว่าพังแพรวพรนะคะทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาได้มุ่งเน้นในการอนุรักษ์พันธุ์ช้างไทยและในปีนี้นะคะนับเป็นลูกช้างเชือกที่สี่แล้วค่ะที่ตกลูกภายในปางช้างสวนนงนุชพัทยาที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติให้เป็นสถานที่ที่ได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างแห่งแรกของประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน